6535เดี๋ยว รัฐบาลไทยงวดนี้ หนึ่งให้เราแคปให้ทัน หนึ่งให้เราแคปให้ทันนะแคปไม่ทันมาขอหนึ่งจะตีนะแคปไม่ทันแล้วแบบมางองแงบอกโอ๊ยแคปไม่ทันเลยหนึ่งจะตี นี่คือลอตเตอรี่ที่ซื้อ อ่ะให้ดูลอตเตอรี่ก่อน ให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้อก่อน ตึ๊ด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  ให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้อก่อน อันนี้คือลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้คือลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่คือลอตเตอรี่นี่คือลอตเตอรี่ค่ะนี่คือลอตเตอรี่ค่ะ นี่คือลอตเตอรี่ นี่คือลอตเตอรี่นะคะนี่คือลอตเตอรี่ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดอันนี้ซื้อเมื่อวานวันเดียวนะเดี๋ยวหนึ่งจะไปซื้อเพิ่มคือหนึ่งจะบอกก่อนว่าถ้า ใครแคปหน้าจอไว้แล้วนะใครรู้แล้วว่าหนึ่งซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรถ้าถูกถ้าเลขในลอตเตอรี่หนึ่งถูกเนี่ยและเข้าเนี่ย ใครมาที่บ้านมาทันเอาไปเลย เอาไปเลย จี้หนึ่งไม่ได้ปล่อยให้บูชานะลูกค้าอยากได้ใครพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลย เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปละ หนึ่งจะให้แคป หนึ่งจะให้แคป รัฐบาลไทยใครแคปหน้าจอเลยได้จี้รอก่อนนะเดี๋ยวของมาถึงหนึ่งจะแจกแบบว่ากระหน่ำเลยแหละเพราะว่าสั่งมา เป็นหมื่นอะสั่งมาหลักหมื่นชิ้น หลักหมื่นชิ้นแต่เขาจะส่งทีเดียวหมดไหมไม่รู้เพราะว่าต้องดูในเรื่องของการขนส่งด้วยเพราะว่าส่งมาจากไอ้นี่เนาะลูกค้าใครแคปหน้าจอใครเห็นแล้วนะให้พิมพ์คำว่าสาธุนะคะให้พิมพ์คำว่าสาธุนะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาเลยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาเลยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาเลยค่ะใคร CF อะไรแล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดนะคะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มจะมีแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นหลังจากวันที่10นะคะ1จะให้ทุกคนอัดหุ้นอัดหุ้นอัดฮานอยอัดลาวนะคะเพราะว่าเดี๋ยว1จะไปคลอด1จะไปคลอดเดือนหน้าแต่ว่าช่วงที่1ยังแบบว่าไหวอยู่อ่ะ1จะให้ทุกคนอัดแล้วก็จะทำแบบเน้นๆให้นะคะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะจ๊ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะคะหนึ่งขอดีเลย์ที่30วินะคะครบ30วิหนึ่งเอาลง 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แคปค่ะ
ทันที
แบ่งปัน แบ่งปันกัน แบ่งปันกัน จะบอกว่าการแบบว่า ให้แนวทางอะ มากกว่าการให้เงินอยู่นะพี่ จริงๆหนูพูดหนูแบบ เดี๋ยววันนี้จะไปล่าลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวได้เลขอะไรมาจะถ่ายอัปเดตเพิ่มเติมให้ จะถ่ายอัปเดตจะมาไลฟ์โชว์อัปเดตเพิ่มเติมให้ ใครรับอะไร CF แล้วทักไลน์เลยนะคะ ลูกค้าค่าส่ง eBay 50 บาทเนี่ยลูกค้าจะ F มากี่ชิ้นก็จ่ายค่าส่งแค่50นะ ลูกค้าจะ F มากี่ชิ้นก็ช่างจ่ายค่าส่งแค่50คิดถึงพี่หนึ่งมากคิดถึงเหมือนกันค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยเพิ่งจะเห็นเนี่ย คนอ้วน น้องไม้คนอ้วนยิ้ม